สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีนำคณะลงพื้นที่จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ทุ่งดอกทานตะวันและวิเคราะห์ติดตามสถานการณ์การปลูกพืชฤดูหนาวในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี วันที่ สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาแปดนาฬิกา
สถานทุ่งค่อนข้างหนาวนะในช่วงนี้ของลพบุรีเราครับ
ค่ะ
นายประยูรศิริวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสาววัลภาปันเต๊ะเกษตร
เขาบอกว่าที่นี่เป็นเป็นไร่ที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรีจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแปลงนี้
จังหวัดลพบุรี นางสวามินีอิสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
แปลงแปดแปดสอง
เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี และทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ลงพื้นที่วิเคราะห์สถานการณ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เพื่อจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีจุดที่หนึ่งณทุ่งทานตะวันเขาจินแลไร่วิชาญตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ซึ่งที่นี่เป็นไร่ทุ่งทานตะวันขนาดใหญ่พื้นที่ทั้งหมดจำนวน เก้าสิบแปด ไร่ พร้อมฉากหลังเป็นภูเขาจีนแลเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นระดับประเทศ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแวะซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากชาวบ้านบริเวณริมทุ่งได้อีกด้วยจากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังจุดที่สอง ณ วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่หัวไชเท้าหมู่ที่เจ็ด ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ที่เป็นแหล่งผลิตหัวไชเท้าที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี และเป็นอันดับต้นๆของประเทศ โดยการรวมกลุ่มของเกษตรในพื้นที่จำนวน สิบแปด ราย เนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ไร่ สำหรับการปลูกหัวไชเท้าเป็นพืชระยะสั้นใช้ระยะเวลาการเพาะปลูกเพียง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตสู่ตลาดสร้างรายได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี จากนั้นคณะได้ร่วมทำกิจกรรมและรับชมการสาธิตการทำกิมจิสไตล์ลพบุรี โดยมีฐานการเรียนรู้วิธีหมักแบบพื้นถิ่นและเคล็ดลับการปรุงให้รสชาติดีกลมกล่อมเหมาะสมกับสไตล์คนกรุง
happy ครับ happy ครับ
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบกิจกรรมเชิงเรียนรู้และสามารถซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหัวไชเท้าเป็นของฝากได้อีกด้วยสำหรับคุณประโยชน์ของหัวไชเท้ามีสรรพคุณที่หลากหลายในการบำรุงและป้องกันโรคอาทิ ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวพรรณลดน้ำหนัก สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายป้องกันโรคดีซ่านโรคริดสีดวงทวารความผิดปกติของทางเดินปัสสาวะ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดความดันสูงโรคไตเบาหวานและโรคระบบทางเดินหายใจอีกทั้งยังช่วยลดการเจ็บปวดจากแมลงสัตว์กัดต่อยรวมถึงสามารถบรรเทาอาการคันได้ด้วยขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
อารมณ์
สวัสดีครับ